อนุโมทนาให้พร แต่เมื่อท่านทั้งหลาย ได้น้อมถวายเป็นสังฆทานอันว่าสังฆทานนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่า มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ นะแต่รากเหง้าของการถวายสังฆทาน นะเนื่องด้วยว่านะพระภิกษุสงฆ์นะมีลาภสักการะ นะก็คือนับตั้งแต่อาหาระ บิณฑบาตนั้นนะแตกต่างกัน นะบางรูปไปบิณฑบาต ได้อาหารนะได้กัปปิยภัณฑ์จังหันกลับมาเยอะกลับมามาก บางรูปนะไปบิณฑบาตแล้วไม่ได้ นะหรือได้มาก็น้อยไม่พอแก่การบริโภคขบฉัน นะเมื่อเป็นเช่นนี้นะพระพุทธองค์นะจึงได้บัญญัติวิธีการว่าให้พระภิกษุสงฆ์ ทั้งนั้นนะในอาณัติในฉายาเดียวกันนี้นะได้รู้ปันได้รู้แบ่ง นะจึงส่งเสริมให้ได้ถวายทานรวม นะภาษาไทยก็กล่อนมาเกลื่อนมาเรื่อยว่า เป็นการถวายสังฆทานนะที่จริงแล้วก็มาจากจิตใจ นะรูปที่ไปบิณฑบาตนะแล้วได้ภัตตาหารหวานข้าวน้อยก็เพราะไม่เคยได้ทำบุญสุนทรทานนะการกุศลไม่เคยได้จาคะสละให้ ตามที่ตนได้ตนมีนะแต่รูปที่นะมีลาภสักการะมาก ก็ได้ให้ทานมากนะเมื่อได้ให้ทานมากนะครั้น มาบวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนานะก็ได้รับความสะดวกสบายนะในเรื่องของภัตตาหาร นะการนุ่งการห่มการเป็นการอยู่การบริโภคการอุปโภคการสามมานาสารูปทั้งหลายเป็นต้นนะเมื่อบุคคลนี้นะหมายถึงพระนะที่นะเป็นเลิศในด้านการให้ทานหากยังไม่ได้ นะถึงที่สุดของมรรคผลนะไป สู่นะสักขสวรรค์ก็จะอลังการนะด้วยทิพยสมบัติทั้งปวงย้อนกลับมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ ก็ยังได้รับอานิสงส์ของการให้ทานนะที่ทำไว้ นะรูปที่ นะไม่เคยได้ทำบุญให้ทานไว้นะครั้นมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ก็ยากลำบากนะในการบริโภคขบฉันในการนุ่งการห่มในการเป็นการอยู่ นะครั้นแล้วนะ เมื่อนะได้อานิสงส์การบวชอานิสงส์การรักษาศีล นะยังไม่ได้พ้นทุกข์ไปเกิดอยู่ในหมู่เทวดานะก็ยังเป็นหมู่เทวดาที่นะทิพยสมบัติมีประมาณโดยน้อยนะมีประมาณโดยน้อย นะจากนั้นย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ นะก็ยังจะยากลำบาก นะด้วยเหตุนี้นะรากแก้วของพระพุทธศาสนาแต่พระบรมศาสดาประกาศนะทัศสิบบารมีสิบยกต้นนะการให้ทาน นะยกการให้ทาน มาโดยลำดับจากนั้นการให้ทานนะก็ดังที่ปรารภเมื่อนะสักครู่ผ่านมาว่าให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ให้ทานด้วยจิตหวังการบูชาให้จิตให้ทานด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธาให้ทานด้วยจิตที่ นะให้ได้เมื่อตามกาลตามเวลาให้ได้ตามโอกาสให้ได้ตาม นะ เหมาะตามควรนะกับการเวลากับบุคคลนะที่พึงให้เวลาที่พึงให้นะอย่างนั้นเป็นต้นแต่ที่รวมกันทั้งหมดเลยนะก็ให้ทานเพราะด้วยจิตหวังอนุเคราะห์แก่ผู้รับนะอย่างท่านทั้งหลายวันนี้นะก็ให้ทานหวังเพื่ออนุเคราะห์แก่บรรดาพระภิกษุสามเณรเดนชีนะให้การอนุเคราะห์แก่กันและกันนะต่างคนต่างหอบต่างคนต่างหิ้วมานะเสร็จแล้วก็เอามาน้อมถวายพระเจ้าพระสงฆ์นะเหลือจากพระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นเสสังมังคลายาจามินะเป็นส่วนที่เป็นสิริมงคลนะกับชีวิตท่าน นะสืบได้หนึ่งวัน นะสืบต่อไปได้นะมีสติมีปัญญานะก็โดยธรรมชาติหลักกายภาพวิทยาศาสตร์ทางกายนะเมื่อกายอิ่มนะสมอง ก็ทำงานนะเมื่อกายอิ่มนะร่างกายก็กระปรี้กระเปร่า นะเมื่อร่างกายกระปรี้กระเปร่านะผู้ที่เป็นเจ้าของของร่างกายคือจิตใจนะจิตใจก็แช่มชื่นสดใส นะชุ่มฉ่ำขึ้นมาการจะคิดอ่าน การศีลการสมาธิการปัญญาการศึกษานะการสุตตะการจักขะการปัญญานะก็จะเกิดขึ้นจะมีขึ้นนะก็เติมเริ่มต้นตั้งต้นนะที่จิตสถานุเคราะห์นั่นเองจากนั้นดันจะการให้ทานนะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสลักสำคัญนะการปันการแบ่งมีแล้วให้ได้แล้วปันมีแล้วให้ ได้แล้วเอื้อเฟื้ออาทรนะอย่างนี้เป็นต้นวันนั้น ให้ท่านทั้งหลายได้สังเกตนะนะ ว่าพระพุทธศาสนาของเรานะมากถึง สองพันหกร้อยสิบสาม สิบสี่ ปีนี้ นะก็ได้เท่า นะกับ จิตใจเลื่อมใสศรัทธาสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่กันและกันนะโดยลำดับโดยลำดับสืบต่อมานะด้านความมั่นคงความถาวรของบวรพุทธศาสนานะตั้งต้นที่จิตหวังอนุเคราะห์นะจิตหวังอนุเคราะห์ก็คือเราท่านนั่นแหละเป็นผู้รักษาจิตของตนเองนะคืออนุเคราะห์ตัวท่านก็คือรักษาจิตเพื่อตัวท่านถนอมจิตเพื่อตัวท่านบำรุงจิตเพื่อตัวท่านคุ้มครอง จิตใจเพื่อตัวท่านเองนะท่านก็เลยได้รับประโยชน์ได้รับผลนะที่จริงวันเนี้ย นะเป็นวันที่ เราควรพักผ่อนเอกเขนกนะอยู่บ้านอยู่เรือนสบายเลยนะไม่ต้องเสียสตังค์ไม่ต้องเสียเวลานะไม่ต้องตื่นเช้านะไม่ต้องกุลีกุจอนะปลุกลูกปลุกหลาน นะแต่เพราะเรามีจิตที่อนุเคราะห์สงเคราะห์มีจิตที่เอื้อเฟื้อมีจิตที่คุ้มครองตัวเองได้ดีนะจึงได้พยายามนะที่จะทำทานพยายามที่จะทำ นะกิจในวันนี้ให้พรั่งพร้อมและสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนั้นก็ขออนุโมนาทนาอย่างนั้นการให้ทาน ไม่ใช่ นะเป็นเรื่องเบาๆนะแต่เป็นเรื่องใหญ่ แม้กระทั่งในหมู่พระภิกษุสงฆ์ พระบรมศาสดาก็ให้พระสงฆ์ แบ่งกันนะผู้ที่มีลาภสักการะน้อยบิณฑบาตได้ไม่มากหรือบิณฑบาตไม่ได้ ก็เอา ของในส่วนที่รูปที่บิณฑบาตได้ของขบของฉันนั่นแหละมาวางไว้ท่ามกลางพระสงฆ์นะพระสงฆ์ชราภาพพระสงฆ์ดูแลพระอาพาธพระสงฆ์ผู้อาพาธอยู่พระสงฆ์ผู้ที่นะไม่สบายอยู่นะก็มารับอาหารนะอันเป็นส่วนกลางนะอันเป็นส่วนกลางตอนหลังมาก็กล่อนเป็นโรงครัวกล่อนกล่อนเป็น นะการถวายทานในท่ามกลางพระสงฆ์ นะที่จริงก็คือการเอื้อเฟื้อแก่กันและกันนะพวกเราบวชแล้วไม่สงเคราะห์ไม่อนุเคราะห์กันเธอทั้งหลายนะสละเรือนเข้ามาบวชแล้วไม่สงเคราะห์ไม่อนุเคราะห์ไม่ดูแลกันนะไม่เอื้ออาทรกันแล้วใครนะจะมาดูแลใครจะมาเอื้อเฟื้อใครจะมาอาทร นะใครจะมานะรักษาซึ่งกันและกันนะนั่นคือหลักการที่นะพวกเราได้น้อมถวายเปล่งวาจาว่าสังฆทานนะนี่เป็นต้นนะก็เราเท่าความให้เห็นภาพลักษณ์ให้เห็นรากเงาของการ ให้ทานนะรากจริงๆก็คือจิตที่ นะอนุเคราะห์ตัวท่านเองนะบ่มเพาะในตัวท่านเองให้มีจาคะธรรมนะคือหวังสละ ทานหวังสละให้นะการให้ทานก็มีสามชั้นนะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะจาคะหมายเอาจิตที่ นะสละได้อย่างสะอาดหมดจดชุ่มฉ่ำเอิบอิ่มนะก็ขออนุโมทนาขอ อำนวยอวยพรนะให้ท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญตรึกตรอง ว่า เราทำบุญในวันนี้นะปรารภเหตุใดเหตุหนึ่งนะปรารภเพราะเราอยากจะทำบุญนะด้วยปรารภเพราะเป็นวันเกิดของเราด้วยนะปรารภเพราะนะเราให้ทานนะเพื่อบิดามารดาปู่ย่าตายายปรารภเพราะหวังน้อมบูชาคุณานุคุณนะของพระบุรพาครูบาอาจารย์อย่างนั้นเป็นต้น นะก็สุดแท้แต่จะยก นะเหตุและผลของการให้ทานขึ้นมานะแต่ผลลัพธ์รายได้ที่งดงามที่สุดก็คือจิตใจของเราท่านนะได้พึ่งตน ได้พึ่งการให้ทานนะไม่ใช่พึ่งเฉพาะวันนี้เท่านั้นยังจะเป็นที่พึ่งพา นะของท่านทั้งหลายแม้กระทั่งอยู่ในพิภพของเทวดา นะก็ยังได้พึ่งอยู่ในนะชีวิตกลางข้างหน้าก็ยังได้พึ่งพานะแม้กระทั่งนะถึงที่สุดแห่งชีวิตได้ นะ สนับสนุนและเกื้อกูลราชาพุทธในพุทธศาสนานะในยุคที่มีนะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ประกาศพระศาสนานะในยุคนั้นสมัยนั้นเผื่อว่า เราไปเกิดถึงยุคนู้นสมัยนู้น เราก็ยังได้เป็นกำลัง นะค้ำชูดูแลอุปถากประถมบำรุงบวรพระพุทธศาสนานะเพราะเหตุใดเพราะมีนิสัยเพราะมีอุปนิสัยตั้งแต่ชีวิตนี้ดังนั้นชีวิตนี้เป็นหลักประกัน ในชีวิตหน้าวันนี้เป็นหลักประกันในวันหน้านะสติปัญญาของท่านในวันนี้จะเป็นที่พึ่งพานะในวันข้างหน้าในภพข้างหน้าในชีวิตข้างหน้าเหมือนนะเล่าโยงให้ฟัง ว่าเมื่อเป็นคนธรรมดานะคนหนึ่งให้ทานคนหนึ่งไม่ให้ทานนะอานิสงส์ยังต่างกันนะเมื่อมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นะองค์หนึ่งลาภสักการะมากองค์หนึ่งลาภสักการะน้อยนะเมื่อตายจากพระสงฆ์ นะก็ไปสู่สวรรค์ก็ยังเป็นเทวดาที่แตกต่างกันนะแต่ไม่แตกต่างกันเมื่อ นะทั้งสองบุคคลนั้นนะละกิเลสอาสวะละโลภละโกรธละหลง นะเข้าสู่อริยผลอริยภูมิ อันนั้นไม่แตกต่างกันนะก็คือผลของความเป็นพระอริยเจ้าละกิเลสได้สะอาดหมดจดนะแต่เครื่องประกอบชีวิตนะข้างโลกิยะแตกต่างกันนะแต่ในส่วนของธรรมโลกุตระอันเป็นส่วนที่สะอาดหมดจดนั้นทัดเทียมกันเท่ากันเสมอกันนะฉะนั้นศีลที่ท่านสมาทานนั้นย่อมเป็นการกล่อมเกลาจิตใจ นะให้ได้ ถึงอริยผลอริยภูมิที่ งดงามสม่ำเสมอนะเพราะนับหนึ่งงามในเบื้องต้นแล้วต่อแต่นี้คณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พรนะตั้งใจรับอนุโมทนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะเอโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามานิโชติรโสยธา เอโย วิวันชานุสาปโล นาสตุมาเตมวัตวันดารา โย สุกิติงกายุโก ภาวะอภิวันดนาสิริสนิ จังวุธามจา ยิโน จัตตารโอ ธรรมาวะ ตันติอายุวันโน สุขัง อา ละอังอายุโดปรโดติโร วนาโดปฏิปานโด สุขชตาตาเมดาวิ สุขังโสอติคัจฉติ ยุงดัตวาพลังวันนา สุขันจะปฏิปานโด นิกายุยาสวะโหติยะถะยะตุปปัจฉติ อิปวะตุสัพพมังกรังรักันตุสัมมเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา อาป มานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ติ ภวันตุเต